สวัสดีปีใหม่ครับ
โชคดีปีใหม่ทุกคน โชคดีปีใหม่ทุกคน
เจ้าแรก เจ้าแรกแมคโครใหญ่
จะได้ของสามค่ะ
เบอร์สาม
แปดและเก้าเบอร์สามเบอร์สาม
เบอร์สาม
เบอร์สองอันนี้สี่ ดีโชคดี คุณพ่อคุณแม่ขาช่วยด้วยเลย ไม่ได้ของดีนะคะโอ้โห แอนแอนแอน
โชคดี
เบอร์สี่
เบอร์สี่
รางวัลใหญ่ยังไม่ออก รางวัลใหญ่ยังไม่ออกเลย
โอ้ยรางวัลใหญ่ยังไม่ออกของใหญ่ยังไม่ออกรางวัลใหญ่ยังไม่ออกเลยน้อง
จะเองค่ะ เออ
โอเค
โอเคโอ้ยตายแล้วไม่ได้เบอร์อันนั้น
เบอร์หาแล้วสิ
เบอร์ห้าค่ะ
เจ๊สมังพึ่งไสยศาสตร์
ห้าคือของเจ้าของเด้อ
เอาเลยจับใหม่นี่
เบอร์เก้า เบอร์มันไม่เล่น
เออเบอร์เก้าเบอร์เก้า
เอาเงินไปแล้ว
เบอร์เก้า
เอาเงินเล่นเงินไปต่อ
อ้าว
อยากได้เงินแล้วไม่ได้แล้วนะ
เจ๊ส้มได้เงินไปต่อหุ่นแล้วอีกเลย
เดี๋ยวจะเย็นเจอกัน
โอเค
เบอร์แปด
เบอร์
เอาไปหมดแล้ว เอาเงินไปหมดแล้วได้จะเอาไปแล้ว โอ้โหได้เงินของหนาว
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
นี่
โอ้ดีใจด้วย